อะไรครับ
สวัสดีครับ ผมนาย ปี ใจดี เรียนอยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคปลายเชียงใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้กับผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ เครื่องควบคุมสปริงเกอร์น้ำในสวนนะครับ ซึ่ง สามารถเอา Programmable Controller มาควบคุมนะครับ อันนี้คือสวิตช์ รีเซ็ตนะครับ นี่คือสวิตช์ตั้งเวลา ห้า นาที นี่คือสวิตช์ ตั้งเวลา สิบ นาทีนะครับ นี่ สิบห้า นาที ส่วนนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ ครับ นี่คือถ้าเราถ้าเซ็นเซอร์ทำงานครับ นี่คือแสดงสภาวะเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ห้านาทีนะครับ อันนี้คือมอเตอร์ทำงานนะครับ นี่คือวาล์วหนึ่งครับ นี่ นี่คือสปริงเกอร์นะครับ นี่คือห่างกันห้านาทีนะครับ ครับ เมื่อทำงานครบ ตามที่ตั้งไว้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ทำงานใหม่อีกครั้งเราก็กดรีเซ็ตมันนะครับ มันก็เริ่มทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าน้ำถ้าน้ำหมดนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ และถ้าน้ำมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะยังไม่ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะรีเซ็ตมันนะครับ เรารีเซ็ตแล้วมันก็ทำงานต่อนะครับ ครับ นี่คือสวิตช์ สิบนาทีนะครับ ทำงานที่สิบนาที ห่างกันเป็นสิบนาทีนะครับ
อุ้ยเหม็น
ครับ จากนั้นก็มาตั้งเวลาที่สิบห้านาทีนะครับ นี่คือห่างกันสิบห้านาทีนะครับ
โอ้โหจัดการเปิดให้ เรื่องแบบนี้ว่า เฮ้ยไอ้นี่ นี่แบบคนเซียน
เออ เออไม่ใช่
คุณได้จัดนี่กัน
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้เหรอ
โอ้
เห็นเห็นครับ
ไม่แก้ ไม่แก้ จะดูกันเอง ดูกัน
ไม่ไปอยู่กับยุค
ส่วนกับผมก็มีการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เนี่ยไอ้แจ๊นี่ครับเปิดไว้ไอ้ต้องติด